これ、食べてみて。
น้อนบอกว่า ช่วย ชิมอันนี้หน่อยดิ ซิมเบิงน้องบอกซิมเบิง
え？
Guobaงงเลยเฮ้อ อะไร ซิมอะไรอ่ะ <laughs> ลุ้นลุ้นลุ้น เหมือนจะไม่อร่อยหรือเปล่า
また失敗した。
เออ ล้มเหลวอีกแล้วเหรอเนี่ยก็คือไม่อร่อยเหรอน้องทำอะไรมาให้ Guoba กิน
ルレレ。
อ้าว Guoba ให้กำลังใจน้องโอ้โหให้กำลังใจร้องเพลง
気遣い、
โอ้ยนี่
ありがとう。
ขอบคุณที่ปลอบใจฉันนะ โอ้น้อง